บารมี ทานปรมัตถบารมี ขอบุญส่วนนี้จงย้อนสะท้อนกลับไปหาโยมพ่อโยมแม่และท่านเจ้าภาพทุกท่าน รวมทั้งคณะนางรำทุกคนให้มีอายุมั่นขวัญยืน มีความสุข มีความสม สมมั่ง สมมี สมบูรณ์ สมเต็ม สมเพียง สมพอ สมมา สมให้ สมกิน สมใช้ สมเหลือ สมเก็บ สมก่อ สมสร้าง สมสม สมสะ สมใจ สมจิต จำนง สมเจตนา สมปรารถนา สมท่วนประสงค์ สำเร็จอุดมสมปรากฏอุดมจริง โดยเร็วโดยพลัน โดยพลันทันที โดยทีทันใดสมดังวาจาตนตัวผู้ข้านี้เถิดอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ อิมังสัจจวาจังอธิฐานมิ อิมังสัจจวาจังอธิฐานมิว่าตามอัคคี
อัคคี
พหูบุพัง
พหูปุพัง
สักการะวันทนัง
สักการะวันทนัง
พรหมเมธ
พรหมเมธ
พรหมัง
พรหมัง
อินตรัง
อินตรัง
อินทลิยัง
อินทริยัง
ปู่ศรีสุโธนาคราช
ปู่ศรีสุโธนาคราช
ย่าศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมา
ลุกขเทวานัง
ลุกขเทวานัง
พฤกษเทวานัง
พฤกษเทวานัง
มุนีสิทธา
มุนีสิทธา
ปิตามาตา
ปิตามาตา
อาจาริยเทวะ
อาจาริยเทวะ
นะมัสสมะ
นัมัสสมะ
การิยะ
การิยะ
เทวโสถี
เทวสุธี
พระวันตุเม
พระวันตุเม
พระวันตุเต
พระวันตุเต
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ลูกหลานของปู่พญานาค
ลูกหลานของปู่พญานาค
ย่าพญานาค
ย่าพญานาค
ขอถวายเครื่องเส้นเครื่องบวงสรวงนี้
ขอถวายเครื่องเส้นเครื่องบวงสรวงนี้
แต่ท่านปู่
แด่ท่านปู่
และท่านย่า
และท่านย่า
ทั้งเทพไทยเทวา
ทั้งเทพไทยเทวา
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
สิบสี่แม่บาดาล
สิบสี่แม่บาดาล
เราพวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เราพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บายสีพญานาคเก้าเสียน
บายสีพญานาคเก้าเสียน
บายสีหลัก
บายสีหลัก
บายสีตอ
บายสีต่อ
บายสีเทพ
บายสีเทพ
บายสีพรหม
บายสีพรหม
บายสีปากชาม
บายสีปากชาม
เครื่องบวงสรวงต่างๆที่ตั้งเอาไว้นี้
เครื่องบวงสรวงต่างๆที่ตั้งเอาไว้นี้
เพื่อสักการะบรรทา
เพื่อสักการะวันทา
เราพวกท่านทั้งหลาย
เราพวกท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงรับ
จงรับ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ตลอดกาลละนานเถ
ตลิอดกาลนานเทอญ
ด สาธุยาวๆ
สา ธุ สาธุ
ให้เจ้าภาพ
สาธุ
มุย ปักก่อนพ่อกับแม่ปักก่อนแล้วก็โปรยดอกไม้นะเจ้าคะ
ในปีนี้ขาดคล้องนะจ๊ะ
อ่า ถ้าจะปักใบสีให้ปักสามดอก